ซากเก่ามีค่า เปลี่ยนเศษเหล็กเป็นรถใหม่ เสี่ยยะจัดให้พี่น้อง FC มาครับ สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีครับนะ เป็นอย่างคือเห็นอีแดงๆห่างๆนี่บ่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จัดโปรโมชั่น โปรต้อนรับลมหนาวเอ้ยลมร้อนนะครับ อากาศเอาแห้งๆแบบพี่ครับ โปรไม่ก็ต้องแห้งตามอากาศเนาะพี่น้องเนาะสิไปขี่มอเตอร์ไซค์ห่างๆพังๆ ตากแดดตากฝนตากร่มเฮ็ดหยังขี่ไปนะครับ กลางแดดนะครับ เครื่องกับพังนะครับยางตากแดดยู่ตากแดดอีกน้อยใจชีวิตเจ้าของ เป็นหยังบ่เอาคันห่างๆพังๆแบบพี่ มาแลกรถใหม่นำเสี่ยยะ เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับพี่น้อง FC มาพาชม X Series 4 ประตูเกียร์ออโต้ปี 2021 ใส่แม็กจัดส่งมาแล้ว มาพร้อมกับล้อเวลหล่อๆโปรโมชั่นฟรีดาวน์ส่งฮอดหน้าบ้านครับ เอามาเบิ่งภายในนะ ภายในสวยๆ ได้เป็นเบาะหนังพรม VIP ผ่าหลังคาบอถอดบอแกะ เกียร์ออโต้โอ้ย ออปชั่นภายนงภายในสวยกริบนะครับ รถปี21เด้อพี่น้องนี่ มีแอร์หลังพร้อมพี่น้อง FC จ๋านะ นี่มี roll bar ด้านหลังกันชนนะครับ ผมชุดแต่งรอบคันนะครับ กันชนดากนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย LED <coughs> มีกล้องถอยพร้อม ตัวนี้เป็นตัว X Series นะ ตัวท็อปเลยปี21ฟรีดาวน์แม็กยางนี่โอ้ยโคตรหล่อชุดนี้บ่ต่ำกว่า 30,000ละพี่น้อง FC เบิ่งภายนงภายใน งามงามงามโพดงามโพงามบักโมบักแตงครับพี่น้องครับรถบ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ตำบ่ตีลังกาบ่พลิกคว่ำจ้ะกุญแจเป็นรีโมทนะครับผมพุ่น2ดอก 3 ดอก พวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start เกียร์ออโต้ไมล์อยู่ที่ 70,800 โลเด้อเลขไมล์ 70,800 โลเบื้องห้องเครื่องพี่น้องนะออกรถ0 บาทส่งทั่วไทยบัตรประชาชนใบเดียว มาหาเสี่ยยะโลดนะครับ เบื้องห้องเครื่องห้องเครื่องผวนโอ้ยรถอีหยังมางามแถวหัวนงหัวน็อตร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิม ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS มาร์กชอล์กแต้มสีตรงทุกจุด เดี๋ยวฝาครอบเครื่องเอามาใส่ให้นะครับ แผ่นเพจเดิมน็อตเดิมหมุดเดิมร่องแก้มเดิมหมดนะครับ จัดไปครับกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนส่งทั่วไทยนะครับกับโปรโมชั่นนี่ซากรถเก่าแลกรถคันใหม่นะครับกติกาเอามอเตอร์ไซค์ห่างๆหนึ่งคันแบบพี่ครับ มาแลกรับส่วนลดนำเสี่ยยะอีก 10,000 บาทนะครับผมเอาคันนี้ไป X Series 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นเดียวส่งทั่วไทย FC เสี่ยยะมักโปรโมชั่นนี้ชอบแบบนี้ คอมเมนต์ให้กำลังใจเสี่ยยะ พิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ กดแชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อแจ๋ว